Kan man bo i vinter?
Det var ju element där.
Ja.
สวัสดีค่ะ
ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดนมาพบกับแมวและครอบครัวกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางไปพักร้อนกันนะคะ หลังจากที่ได้นัดกันเลยชายว่าหยุดพร้อมกันวันไหนจะพาลุงมี่ไปเที่ยวค่ะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าสเติมสตอดนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ติดกับทะเลค่ะ เล่ไปตามทางก่อนนะคะ ตอนไปเราต้องผ่านนอร์เวย์ค่ะ อันนี้ข้าวโอ๊ตที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ข้าวไปนอร์เวย์แล้วเวกลับมาสวีเดนค่ะ เราขับรถกันประมาณ2 ชั่วโมงว่าๆค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นที่เราไปรับกุญแจค่ะ หลังจากเราจองห้องพักมาผ่านอินเทอร์เน็ตมานะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีพวกพิซซ่าค่ะ เมื่อรับกุญแจเสร็จนะคะ เราก็มากันที่ห้องพักเลยค่ะ ห้องพักก็จะแยกเป็นลังๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขามีหลายโซนค่ะ แต่เราเหลือกันแบบเป็นลังๆนะคะ น่ารักตะมุตะมิอยู่ค่ะ ไปเล่ในห้องพักกันนะคะ ไปสำรวจกันก่อนว่ามีอะไรบ้างค่ะ ที่นี่ก็จะมีเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวเล็กๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นเตียงนอน2ชั้นนะคะ ปลอหมอน ปลอผ้าห่ม เราต้องเตรียมมาเองนะคะ
ตอนนี้มาแบบสี่คนไม่ขาดทุนตอนนะ
แบบบ้านพักที่แมวจองนะคะ ก็จะมีเตียง2ชั้น2เตียงค่ะ ก็เป็น4คนนะคะ นอนได้ค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะอาหารด้านหน้า มีโซฟา และก็มีทีวีให้ค่ะ และเขาก็มีตู้เย็นเล็กๆให้นะคะ ด้วยลืมท้ายค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงค่ะ ที่ว่ามีเตียง2ชั้นนะคะ ลูกชายนอนในห้องนี้ค่ะ แวบไปเลยกันนะคะ ทุกอย่างก็ต้องเตรียมมาเองค่ะ มีผ้าห่มปลอกหมอนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ค่ะ ที่อาบน้ำก็จะมีเครื่องทำความร้อนอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ไปแล่โซนครัวกันนะคะ ก็จะมีเตาไห้นะคะ เป็นเตาไฟฟ้าค่ะสองหัวนะคะ และก็มีที่ต้มกาแฟค่ะ ที่ฟาร์มจานนะคะ เป็นแฟนติดกับผนังค่ะ และก็มีอ่างล้างจานนะคะ ส่วนข้างบนค่ะ ก็จะเป็นตู้นะคะ ที่เขามีหม้อ มีกระทะ และก็มีถ้วย มีชาม มีแก้วไว้ให้เรานะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ เมื่อเรานะคะเข้ามาพักแล้วสามารถทำอาหารกินได้เลยค่ะ แต่เราต้องซื้ออาหารมากับเรานะคะ และเขาก็จะยังมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ และก็ไม้ถูพื้นค่ะ เมื่อเราออกไปนะคะ เราต้องทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อยให้สะอาดเหมือนตอนเราเข้ามาอยู่เลยค่ะ เดินทางกันมาไกลนะคะ เริ่มหิวแล้วค่ะ เราก็มากินไก่อบกับข้าวกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นของที่ทำมาจากบ้านค่ะ แล้วก็เอามาอุ่นที่นี่นะคะ มากินด้วยกันค่ะ วันที่เราเดินทางมามันเป็นวันศุกร์นะคะ และก็จะมีคนมากันมาค่ะ และก็บ้านพักหลังทัดไปก็จะมีคนจองเต็มเลยนะคะ เพราะว่ารุ่งเช้าเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นวันหยุด เป็นวันที่คนสวีเดนเข้าพักผ่อนค่ะ เขาก็จะมาเช้านอนพักผ่อนนะคะ และก็เดินป่าเล่นกันค่ะ
เอานี่ไหมบีบี
เอาชอบไหมแม่
บีบีอันนี้ไหม
เอา
อืม
แม่ลืมไหมนั่นแม่ลืมส้ม
เอาบีบีอันนี้ไหม
ขอบคุณครับ
มีในหอแดง
Ja, vi kan väl smaka på det. Nej, inte Coca-Cola, bara cola.
เจ้าเจ๋เจ้าทางมาเมื่อกินพร้อมกัน
Okej. Eldorado-Cola.
อ๋อ
Willys.
เราเจออะไรแตงโมนะ เรามีเอตาแตงโมเอเตอร์หมอ บีบี อย่าเค็มมากนะลูก คุณบีบีวันนี้เราขับรถไปเที่ยวกันสองคนไหม
กระรองตาย
ฮะ
แต่ที่ใบกันแล้วแกบอกเออ
หลังจากเรากินอาหารกันอิ่มแล้วนะคะ ก็ขับรถจะออกไปเที่ยวค่ะ แต่ต้องผ่านแคมป์ก่อนนะคะ แคมป์นี้ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เขามีรถบ้าน แล้วก็มาเช่าที่แค่จอดรถนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ค่ะ อาบน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แล้วก็จะมี ห้องสำหรับให้ไปทำอาหารนะคะ มีพวกไมโครเวฟไรด้วยแต่ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้เช่าส่วนนี้นะคะมองเห็นไกลๆที่เป็นอาคารนั่นแหละค่ะ
ที่
คือส่วนที่เป็นห้องครัวและก็ห้องน้ำนะคะให้สำหรับผัวที่เป็นรถบ้านมาเช่าไปใช้บริการค่ะ ค่าน้ำค่าไฟเขาคิดรวมตรงนี้เลยนะคะ ราคาเช่าแบบนี้จะถูกนะคะ ก็ตกอยู่ประมาณคืนละ600โครโนถึง650โครโนนะคะ และนี่ก็คือช่วงเวลาที่ครอบครัวเขารอคอยสำหรับเที่ยวหน้าร้อนกันนะคะ บางคนก็มาเป็นครอบครัวพาลูเล็กๆมาเลยก็พร้อมจักรยานที่จะเขี่ลุยไปตามในป่าด้วยค่ะ แบบนี้ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าทางเข้าออกเขาจะสแกนด้วยบัตรที่เราใช้ เสียขาเข้าเข้ามานะคะ คนนอกไม่สามารถเข้ามาได้ค่ะ ส่วนด้านนอกตรงนี้ก็จะมีสนามกอล์ฟเล็กๆให้หัดฝึกเล่นกันค่ะ และก็จะมีร้านอาหารนะคะ ที่เป็นอาหารสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีพวกพิซซ่านะคะ ถ้าใครไม่อยากทำที่พักก็มาซื้อที่นี่ได้ค่ะ แต่ถ้าขับรถออกมาเองนะคะ จะเสียค่าจอดชั่วโมงละ15โครโนด้วยนะคะสำหรับร้านอาหารค่ะนี่ป้ายจอดรถนะคะ ไปตามกันต่อเลยนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างหลังจากที่ว่าเราตัดสินใจมานอนที่แคมปิ้งและก็มาเที่ยวบริเวณ รอบๆเมืองของสเติมสตาร์ทกันค่ะ ด้านหน้าก็จะเห็นครอบครัวจักรยานกันนะคะ ตัดสินใจว่าจะไปทางไหนกันแต่เราตัดสินใจไปทางทะเลกันนะคะ อย่าลืมมาชมกันคลิปซ่องต่อนะคะ เพราะคลิปเดียวมันจะยาวเกินไปค่ะ เมื่อเราไปถึงทะเลนะคะ นี่ทะเลค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปซ่องค่ะ สวัสดีค่ะ